ในแต่ละท้องถิ่นมีประวัติความเป็นมาแตกต่างกัน การศึกษาประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นจึงต้องอาศัยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หมายถึง ข้อเท็จจริงหรือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตที่หลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน ประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งตามลักษณะมีสองประเภทคือ หนึ่ง หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ภาพถ่าย ภาพวาด คำบอกเล่า โบราณสถาน โบราณวัตถุ สอง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น จารึก ศิลาจารึก จดหมายเหตุ พงศาวดาร คือการบันทึกเรื่องราว เหตุการณ์ของประเทศหรือของพระมหากษัตริย์ ถ้าแบ่งตามความสำคัญมีสองประเภทคือ หนึ่ง หลักฐานชั้นต้น เป็นหลักฐานที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์บันทึกไว้ มีความน่าเชื่อถือมาก เช่น โบราณสถานได้แก่สิ่งก่อสร้างต่างๆ โบราณวัตถุได้แก่สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ศิลาจารึก จดหมายเหตุ สอง หลักฐานชั้นรอง เป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นในภายหลังเกิดเหตุการณ์ ต้องหาหลักฐานอื่นมาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันความน่าเชื่อถือ เช่น หนังสือต่างๆ อนุสาวรีย์ และตำนาน ตำนานคือเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา มีการเสริมแต่งเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์หรือสนุกสนาน เช่น ตำนานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ตำนานพญานาค ซึ่งนักเรียนสามารถศึกษาเรื่องราวของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพิ่มเติมได้จากในหนังสือเรียน